ปิดฉากรักลงแบบเจ็บๆ เปิด 5 คู่รักยูทูบเบอร์ที่ประกาศเลิกกันแล้ว เมื่อความรักไปต่อไม่ได้ ความสัมพันธ์ก็ต้องยุติลง ทำเอาแฟนคลับยูทูบเบอร์นั้นใจหายไปตามๆกัน แต่ก็ได้เข้าไปให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก จะมีอดีตคู่รักสายยูทูบเบอร์คนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 5 มิวกี้แดนนี่ลดสถานะกันอีกคู่สำหรับมิวกี้ปรายาและแดนนี่เบลสซิ่งคู่รักยูทูบเบอร์ชื่อดัง ซึ่งหลังจากแต่งงานอยู่ด้วยกันมานาน ล่าสุดฝ่ายหญิงก็ได้ออกมาพูดถึงปัญหาความสัมพันธ์ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปี 2564 และก็ได้ตัดสินใจทดลองแยกกันใช้ชีวิต แต่ยังคงอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ส่วนสาเหตุเป็นเรื่องอะไรนั้นขอไม่มาเปิดเผย ซึ่งก็ทำเอาบรรดา FC นั้นพากันเข้าไปให้กำลังใจทั้งคู่เป็นอย่างมากเลยทีเดียว อันดับที่ 4 เนทลูกหมี โดยคู่รักจากช่อง YouTube เนทแอนด์มีของเนทไมเมดเนทหรือนาธานบาร์ลิงและภรรยาลูกหมีวรรณบีหมี ที่ได้ตัดสินใจจูงมือกันออกมาอัพคลิปวิดีโอคู่กันครั้งสุดท้าย โดยได้ระบุชื่อคลิปว่าเราเลิกกันแล้ว เพื่อเป็นการประกาศให้กับแฟนคลับได้รับรู้ว่าทั้งคู่นั้นจะขอยุติความสัมพันธ์กันอย่างเป็นทางการ โดยสำหรับเหตุผลนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้เปิดเผย และเก็บไว้เพียง2คน อยากให้มันเป็นเรื่องของครอบครัว โดยนอกจากนี้ทั้งคู่ยังย้ำว่าไม่ได้แยกทางแบบเกลียดกัน แต่แยกย้ายกันไปเติบโต ส่วนเรื่องคลิปนั้นก็ยังคงเก็บไว้เป็นความทรงจำจะไม่ลบ ยังสามารถรับชมในช่องได้ อันดับที่ 3 คิวเทและพิมพ์ เป็นยูทูบเบอร์สายฮาที่มีผู้ติดตามเกือบ 10 ล้านคน สำหรับคิวเทโอป้าหนุ่มเกาหลีใต้แท้ๆ ที่มักจะทำคอนเทนต์ฮาๆจัดหนักจัดเต็มได้ใจวัยรุ่นเสมอ ล่าสุดหนุ่มคิวเทก็ได้โพสต์คลิปชื่อว่าเลิกกันครับ ลงในช่องคิวเทโอป้าซึ่งเริ่มต้นคลิปมาเจ้าตัวก็สรุปเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตตลอดปี 2564 และเรื่องสำคัญที่คิวเทได้บอกกับแฟนคลับก็คือตัวเขาเองได้เลิกกับน้องพิมพ์แฟนสาวอินฟลูเอนเซอร์แล้ว และที่เลิกกันนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้เกลียดอะไรกันยืนยันว่าไม่ได้นอกใจทำร้ายตบตีกันอย่างที่โซเชียลพูดกันไป ขอบคุณน้องพิมพ์ที่มาออกช่องของตน ขอให้ทุกคนอย่าด่าน้องที่น้องมาออกช่องตนเพราะเขาอยากช่วย ขอโทษที่ทำให้แฟนคลับเสียใจ หลายคนก็ชอบตนกับน้อง แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด ยอมรับว่าน้องน่ารักมากๆ อันดับที่ 2 เจแปนน็อตกลายเป็นเรื่องช็อกวงการยูทูบเบอร์เป็นอย่างมาก เมื่อช่วงปีที่ผ่านมา หลังจากที่น็อตอดิสาประกาศผ่านทางอินสตาแกรมว่าได้ลดสถานะกับเจแปนพานุพันธ์จากแฟนมาเป็นพี่น้องกันได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ในส่วนของเหตุผลขอให้มันเป็นเรื่องของคนสองคน เราเรียนรู้แล้วว่าเราไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้บนสถานะแบบเดิมอีกแล้ว แถมยังรักและหวังดีต่อกันเสมอ ที่สำคัญยังทำงานด้วยกันได้ ขอบคุณทุกคนที่รักในความเป็นเราสองคน และขอบคุณทุกคนที่ยังรักและ support กันเสมอ ขอบคุณกำลังใจและความหวังดีของทุกคนนั่นเอง อันดับที่ 1 เก๋ไก่และสไปร์เรียกได้ว่าเป็นคู่รักยูทูบเบอร์ขวัญใจวัยรุ่นที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากสำหรับเก๋ไก่สไลเดอร์และสไปร์ที่คบหาดูใจกันมานาน แต่จู่ๆก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาทักถามว่าไม่ได้คบกันแล้วใช่ไหม งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างใจหาย เมื่อเก๋ไก่ได้เข้ามาตอบกลับข้อความว่าพี่กับสไปร์นั้นลดสถานะเป็นเพื่อนกันมาสักพักแล้ว ต่างคนต่างให้อิสระกันและกัน ช่วงนี้ต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิต รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง แต่ยังทำงานด้วยกันอยู่ทำเอาแฟนคลับนั้นเสียดายกันเป็นอย่างมาก